ผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินถึงปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ได้แก่ ตัวเลขการส่งออกเดือนกุมภาพันธ์ของไทย และตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ เช่น อัตราเงินเฟ้อที่วัดจาก PCE Core PCE Price Index CPI Index และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ โดยปิดสัปดาห์ก่อนมีกระแสเงินทุนต่างชาติซื้อสุทธิในตลาดพันธบัตร 912 ล้านบาท ขณะที่นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นสุทธิ 480 ล้านบาท ซึ่งค่าเงินบาทวันที่ 27 มีนาคม 2566 เปิดตลาดที่ 34 บาท 22 สตางค์ต่อดอลลาร์ ซึ่งอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับราคาปิดตลาดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2566 ที่ระดับ 34 บาท 14 สตางค์ต่อดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม ดอลลาร์ได้แรงหมุนเนื่องจากนักลงทุนเข้าซื้อดอลลาร์ในฐานะแหล่งลงทุนที่ปลอดภัย ขณะที่ยูโรและปอนด์ถูกกดดันจากการที่หุ้นธนาคารดอยช์แบงก์ของเยอรมันดิ่งลงในตลาดยุโรปและสหรัฐ หลังจากที่ Credit Default Swap ซึ่งเป็นอนุรักษ์ป้องกันความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้ของดอยช์แบงก์พุ่งสูงสุดในรอบ 4 ปี ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพของทางธนาคาร